สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz สองสามศูนย์ อี ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เครื่อง หนึ่ง เจ แซด วี วี ที ไอ สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วน เครื่องเกียร์ดีมาก ช่วงล่างดีเยี่ยม แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวย บอดี้สวยเดิมบาง ตำหนิสีซีดแดดเลียด้านบน ดูจากรูปจะพอเห็นอยู่ครับ แต่ต้องไปดูตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถขับดีพร้อมใช้งานเอกสารครบถูกต้องหมด คันนี้ถ้าทุกอย่างดีตรงตามปกก็จะมีแค่เรื่องสีเท่านั้นที่ต้องทำ ต่อรองราคาเรื่องสีกันดูครับ น่าจะใช้แล้วคุ้มอยู่เหมือนกันครับ รถอยู่บางสีเมืองนนทบุรีครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารกันดูครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ